รวบรวมเรื่องราวข่าวสาร กิจกรรม โครงการ งานวิจัย ของ9ราชมงคล ในที่นี่ RMUT FM 89.5 MHz Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
สวัสดีค่ะผู้ฟังต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการที่รวบรวมเรื่องราวข่าวสาร9ราชมงคลในที่นี่ RMUT ค่ะพร้อมกันนะคะกับดิฉันดริสายิ้มสิงห์ค่ะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนั่นเองค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะที่นี่ RMUT หลากหลายข้อมูลข่าวสารนะคะนำเสนอผู้ฟังทั้ง3ช่วงรายการของเราเช่นเคยเลยเริ่มต้นในช่วงแรกกันเลยนะคะก็เปิดบ้านราชมงคลกันค่ะเปิดบ้านราชมงคลในวันนี้นะคะ9ราชมงคลแถลงเปิดศึกชิงชัยในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ 40 พระนครเกมส์พร้อมขับเคลื่อน Green University ค่ะเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2569 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้จัดงานแถลงข่าวการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ 40 พระนครเกมส์โดยดร.ณัฐวรพล รัตน์สิริวัชรบุญรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครในฐานะประธานคณะกรรมการการแข่งขันมอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กาซีดิตสุทธิวานิชรองอธิการบดีรองประธานคณะกรรมการการแข่งขันและอาจารย์ฉลองอภิวงศ์ประธานคณะอนุกรรมการฝ่ายเทคนิคกีฬาและกรรมการตัดสินเป็นผู้แทนในการจัดงานแถลงข่าวณห้องประชุมมงคลอาภา 3 อาคารมงคลอาภามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครศูนย์พาณิชยการพระนครกรุงเทพมหานครค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กาซีดิตสุทธิวานิชได้บอกเพิ่มเติมนะคะว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันครั้งที่ 40 พระนครเกมส์ในระหว่างวันที่ 9-15 กุมภาพันธ์ 2569 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาความสามารถทางด้านการกีฬาของนักศึกษาโดยเฉพาะความมีน้ำใจนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยค่ะแล้วก็การสร้างความสามัคคีอันจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนานักศึกษาให้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีที่สำคัญคือการสร้างมิตรภาพอันแน่นแฟ้นของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง9แห่งประกอบไปด้วย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานถ้วยรางวัลแก่มหาวิทยาลัยที่ได้รับเหรียญทองสูงสุดซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 2549 เป็นต้นมาจึงถือว่าเป็นมหกรรมกีฬาการแข่งขันกีฬาที่มีเกียรติและได้รับความสนใจจากสังคมไทยอีกหนึ่งมหกรรมในแต่ละรอบปีค่ะ นอกจากนี้การแข่งขันกีฬาพระนครเกมส์ยังมุ่งเน้นความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยในการเป็นสถาบันอุดมศึกษาที่ขับเคลื่อนนวัตกรรมสีเขียวหรือว่า Green University ค่ะโดยได้ร่วมกับบริษัทไทยสมายบัสจำกัดนำรถไฟฟ้านะคะมาใช้ในการรับส่งนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันและร่วมขับเคลื่อนโครงการ Eco Life in You ตามนโยบายของกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.นั่นเองค่ะเพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงความสำคัญในการมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนและรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยการบริหารจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพอย่างเช่นการรณรงค์การคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางการทิ้งขยะให้ถูกประเภทในจุดที่เตรียมไว้การลดการใช้พลาสติกการใช้ข้อมูลดิจิทัลแทนกระดาษค่ะในขณะที่อาจารย์ฉลองอภิวงศ์นะคะบอกเพิ่มเติมว่าการแข่งขันกีฬาพระนครเกมส์มีนักกีฬาและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกว่า 3,000 คนด้วยกันมีการชิงชัย 12 ชนิดกีฬานะคะจะได้แก่กรีฑาฟุตบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลครอสเวิร์ดเทเบิลเทนนิสแบดมินตันเปตองเซปักตะกร้อเทนนิสหมากกระดานและอีสปอร์ตค่ะโดยใช้สนามในการจัดการแข่งขันทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยสำหรับกีฬาภายนอกที่ให้ความอนุเคราะห์จะได้แก่สนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะใช้สำหรับการแข่งขันกีฬาแบดมินตันเทเบิลเทนนิสบาสเกตบอลวอลเลย์บอลเปตองและพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาพระนครเกมส์อีกด้วยค่ะ สนามกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะคะใช้สำหรับในการแข่งขันกรีฑาค่ะสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรีใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลและฟุตซอลและกีฬาชนิดที่เหลือนะคะจัดการแข่งขันภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครศูนย์พาณิชยการพระนครนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการประกวดที่น่าสนใจจะได้แก่การประกวด Mr. RMUT 2026 Miss RMUT 2026 Miss Queen RMUT 2026 Miss Jumbo Queen RMUT 2026 Miss Congeniality Queen RMUT 2026 การประกวดวงดนตรีนะคะรวมไปถึงการประกวดผู้นำเชียร์โดยองค์การนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทาง9แห่งอีกด้วยค่ะ ในขณะที่การออกแบบตราสัญลักษณ์หรือว่าโลโก้ในการแข่งขันพระนครเกมส์นะคะดร.พิมจุฑาพิกุลทองอาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบเป็นผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศในแนวคิดการหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวของ9ราชมงคลใช้9สีที่เป็นสีประจำของ9ราชมงคลและก็จะมีชื่อการแข่งขันพระนครเกมอยู่ในพื้นที่สีม่วงซึ่งเป็นสีนะคะประจำราชมงคลพระนครนั่นเองค่ะ ด้านบนจะเป็นตราสัญลักษณ์นะคะเป็นสถานที่สำคัญต่างๆที่สื่อถึงความเป็นพระนครหรือว่ากรุงเทพมหานครเมืองหลวงที่เจริญรุ่งเรืองส่วนด้านล่างจะประกอบไปด้วยอักษรภาษาอังกฤษที่มีความก้าวล้ำนำสมัยค่ะส่วนมาสคอตหรือว่าสัตว์นำโชคนั้นเนี่ยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เกียรติพงศ์ศรีจันทึกอาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบเป็นผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะโดยมีชื่อว่าน้องอินทนินโดยได้รับแรงบันดาลใจจากยักษ์นะคะถือเป็นสัญลักษณ์นำโชคเนื่องจากยักษ์นั้นเนี่ยเป็นเทพผู้พิทักษ์รักษาคุ้มครองและแสดงออกถึงความเป็นพระนครค่ะอีกทั้งนะคะยังเป็นตัวละครสำคัญในการแสดงโขนของราชสำนัก จึงใช้ยักษ์มายราบนะคะซึ่งเป็นกายสีม่วงอ่อนเป็นแบบหลักจากนั้นปรับยักษ์ให้สะท้อนถึงตัวตนความเป็นพระนครด้วยการผสานความร่วมสมัยให้เหมาะสมกับการเป็นสัญลักษณ์นำโชคของการแข่งขันกีฬาพระนครเกมส์อีกด้วยนั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะจะมีพิธีเปิดการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลครั้งที่ 40 อย่างเป็นทางการโดยการแสดงแสงสีเสียงอย่างงดงามนะคะพร้อมการเดินขบวนทัพนักกีฬาทาง9ราชมงคลอย่างยิ่งใหญ่ค่ะในวันอังคารที่ 10 กุมภาพันธ์ 2569 ณ สนามกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำหรับคุณผู้ฟังที่สนใจนะคะสามารถร่วมชมพิธีเปิดชมการแข่งขัน ในกีฬาประเภทต่างๆนะคะติดตามข่าวสารและก็ผลการแข่งขันได้ค่ะที่เว็บไซต์ http://sport.rmutp.ac.th หรือ Facebook นะคะกีฬามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลแห่งประเทศไทยครั้งที่ 40 พระนครเกมส์นั่นเองค่ะ พักกันสักครู่ผู้ฟังช่วงหน้าติดตามรอบรู้ก้าวราชมงคลกันค่ะ
ขับเคลื่อนด้วยวิจัย พัฒนา และนวัตกรรมล้ำสมัย เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับงาน ชีวิต และสังคม พร้อมปฏิวัติแนวคิด สร้างสรรค์สิ่งใหม่ ยกระดับชุมชน อุตสาหกรรม และเพิ่มพลังการสร้างรายได้ เสริมทัพนักวิจัย นวัตกร และการบริการวิชาการ เพื่อบริหารจัดการที่ชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพ ร่วมสร้างอนาคตของผู้ประกอบการไทย ด้วยการสนับสนุนการวิจัย และปลดล็อกศักยภาพสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน ทั้งหมดนี้เราพร้อมสนับสนุนยกระดับมาตรฐานให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล รายละเอียดเพิ่มเติม 02 549 4682 หรือ ird.rmutt.ac.th สถาบันวิจัยและพัฒนา มุ่งมั่นส่งเสริมงานวิจัย สร้างสรรค์นวัตกรรม สู่มาตรฐานสากล
หากคุณอยากเป็นไอดอลของคนยุคใหม่ มาสมัครเรียนกับเราสิคะ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เรามีสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ควบคู่กับวิชาชีพครูที่เน้นปฏิบัติ เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตจริงให้กับผู้เรียน
โดยผ่านการขัดเกลาจากบุคลากรที่มีความสามารถและสื่อการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพทำให้ผู้เรียนมีโอกาสที่สามารถพัฒนาตัวเองในด้านความรู้ ความสามารถ และคุณภาพชีวิตที่ดี เหมาะสมกับไอดอลของคนยุคใหม่ โดยมุ่งเน้นการผลิตครูวิชาชีพ นักเทคโนโลยี บุคลากรทางการศึกษา สู่มาตรฐานสากล
สามารถสมัครได้ที่ www.teched.rmutt.ac.th หรือโทร 0 2549 4713 0 2549 4723 สร้างคนสู่สากลพัฒนาสังคมในยุคดิจิทัล
สร้างคนสู่สากลพัฒนาสังคมในยุคดิจิทัล
รอบรู้การราชมงคลช่วงนี้นะคะเริ่มกันเลยกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะร่วมหารือแนวทางการพัฒนางานวิจัยของมหาวิทยาลัยกลุ่ม 2 เดินหน้าเสริมสร้างความร่วมมือเครือข่ายการวิจัยและนวัตกรรมค่ะรายงานข่าวสารโดยคุณธริตีธนรัตนพิมลกุลวิทยุราชมงคลล้านนาค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนบ ทัศนอุดม นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์และนักวิจัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เข้าร่วมรับฟังนโยบายกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน โดยมีดร.ทวีศักดิ์ธนเดโชพล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร คณะผู้บริหารและบุคลากรร่วมหารือ เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือและเครือข่ายการวิจัยและนวัตกรรม ให้สอดคล้องกับความต้องการของแหล่งทุนและประเทศ สร้างผลผลิตทางนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของเอกชนไปจนถึงตลาดโลก เพื่อส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโจทย์และความต้องการของประเทศไทย และระบบนิเวศวิจัยและนวัตกรรมของมหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2569 ณ สำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร องค์การมหาชน โดยที่ประชุมได้หารือแนวทางการสร้างความร่วมมือด้านงานวิจัยด้านการเกษตรและนวัตกรรม ด้านการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ เพื่อให้งานวิจัยนำไปสู่การใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม และเกิดผลต่อภาคการเกษตร รวมถึงการขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สู่การปฏิบัติจริง นับเป็นก้าวสำคัญในการสร้างความร่วมมือด้านการวิจัยและนวัตกรรม ARDA และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ซึ่งคาดหวังว่าจะนำไปสู่การผลักดัน นำผลงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ประโยชน์ร่วมกันในอนาคต ธริตี ธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
ต่อกันเลยกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานจัดโครงการพัฒนาผู้ประเมินคุณภาพการศึกษาภายในระดับหลักสูตรตามเกณฑ์ AUNQA ค่ะรายงานข่าวสารโดยคุณอมรเทพดอกสันเทียงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสานค่ะ
วันที่ 5 มกราคม 2569 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน โดยงานพัฒนาคุณภาพการศึกษา สำนักงานส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน จัดโครงการพัฒนาผู้ประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ระดับหลักสูตรตามเกณฑ์ AUNQA ระหว่างวันที่ 5-7 มกราคม 2569 ณ โรงแรมสตาร์เวลบาหลี จังหวัดนครราชสีมา โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.โฆษิต ศรีภูธร อธิการบดีมทร.อีสาน เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ระบิน พ้นภัย รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการและวิเทศสัมพันธ์ เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยการจัดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคณาจารย์ที่ผ่านการอบรมหลักสูตร PLOOBE และ Gap Analysis ตามเกณฑ์ AUNQA เพื่อขึ้นทะเบียนผู้ประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ระดับหลักสูตรตามเกณฑ์ AUNQA ซึ่งได้รับเกียรติจากวิทยากร ทปอ.จำนวน 6 ท่าน ได้แก่ รองศาสตราจารย์ ดร.เภสัชกรหญิง กัญญคดาอนุวงศ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อาตรี สุภสุธีกุล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สรายุทธ จันมหเสถียร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัยวุฒิ อยู่ในศิลป์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สิริรักษ์เรืองรุ่งโรจน์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ผกาพร ผู้เจริญ โดยกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการจำนวนทั้งสิ้น 70 คนจาก4วิทยาเขต อมรเทพดอกสันเทีย งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสาน รายงาน
ส่วนทางด้านคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะถ่ายทอดความรู้การประดิษฐ์ดอกไม้ในพระนามาภิไธยควีนสิริกิติ์ค่ะรายงานข่าวสารโดยคุณณัฐนาศรีมาสื่อสารองค์การราชมงคลพระนครค่ะ
คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้รับเชิญจากกรมศิลปากร โดยสำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ดำเนินการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการประดิษฐ์ดอกไม้ ในพระนามาภิไธย ควีนสิริกิติ์แก่ประชาชนทั่วไป โดยมีคณาจารย์ประจำสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์ เป็นวิทยากรถ่ายทอดต้นแบบดอกไม้ ในพระนามาภิไธย ดอกแคทลียาควีนสิริกิติ์ กิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้โครงการ ท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม และการต่อยอด ให้พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ทางนี้ได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ศักรินทร์ หงส์รัตนาวรกิจ อาจารย์กิติยอดอ่อน บุคลากร และนักศึกษาสาขาวิชาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์ ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ ในระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 ธันวาคมที่ผ่านมา ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เรือพระราชพิธี นันทนาสีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน
ปิดท้ายกันด้วยบัณฑิตศึกษาศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะบูรณาการเรียนรู้เชิงพื้นที่ศึกษาพหุวัฒนธรรมมอญไทยต่อยอดทุนวัฒนธรรมปทุมธานีสู่การวิจัยศิลปะร่วมสมัยรายงานข่าวสารโดยคุณอาทิตยาปกทานังวิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
งานบัณฑิตศึกษาหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาศิลปะและการออกแบบ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี นำนักศึกษาระดับปริญญาเอก ลงพื้นที่ศึกษาเรียนรู้ ณ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี เพื่อเสริมสร้างกระบวนการเรียนรู้เชิงพื้นที่ และพัฒนางานวิจัยด้านศิลปะและการออกแบบ ที่เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น และพหุวัฒนธรรม ณ ห้องประชุมบุญทริก สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีโดยได้รับเกียรติจากนางลัสมาธารีเกต วัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานให้การต้อนรับ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.มาโนชบุญทองเล็ก คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คณาจารย์ และนักศึกษาหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาศิลปะและการออกแบบ ในการนี้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีได้จัดบรรยายพิเศษในหัวข้อพหุวัฒนธรรมในจังหวัดปทุมธานี เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านบริษัทสังคมและอัตลักษณ์พหุวัฒนธรรมของพื้นที่ เน้นวิถีการหลอมรวมทางวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายรามัญและชาวไทยภาคกลาง อันเป็นรากฐานสำคัญของทุนทางวัฒนธรรมในจังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิผู้ช่วยศาสตราจารย์เกิดสิริทองสิริ รองประธานสภาวัฒนธรรม และนายไพโรจน์จันแบบ ประธานสมาพันธ์ชาวไทยเชื้อสายรามัญแห่งประเทศไทย ร่วมถ่ายทอดองค์ความรู้เชิงลึก เพื่อสนับสนุนการนำมิติทางวัฒนธรรมไปประยุกต์ใช้ในงานวิจัยศิลปะ การออกแบบร่วมสมัย และการสร้างสรรค์เชิงวิชาการ กิจกรรมครั้งนี้สะท้อนถึงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และสถาบันการศึกษาในการส่งเสริมการศึกษาอย่างมีคุณภาพ การอนุรักษ์และต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรม และการใช้ทุนทางวัฒนธรรม เป็นฐานในการพัฒนางานวิจัย และนวัตกรรมสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ
พักกันสักครู่คุณผู้ฟังช่วงหน้าข่าวสารงานวิจัยช่วงสุดท้ายของรายการกันค่ะ
Engineering the Future เมื่อความเชี่ยวชาญทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ ควบคู่กับความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ตอบโจทย์กระแส EV ระบบราง พลังงานทางเลือก อิเล็กทรอนิกส์ อากาศยาน งานด้านโยธา ไฟฟ้า เครื่องกล นวัตกรรมสิ่งทอ และอีกหลากหลายองค์ความรู้ รวบรวมไว้ที่นี่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รายละเอียดเพิ่มเติม www.engineer.rmutt.ac.th หรือโทร 02 549 3400
ศาสตร์ของสถาปัตยกรรม งานออกแบบที่มาพร้อมนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างภาพจำด้วยคุณภาพที่ให้ผลลัพธ์การใช้งานเป็นความประทับใจ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มุ่งพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ความสามารถ พร้อมลงมือปฏิบัติประยุกต์ใช้นวัตกรรมการออกแบบบนเทรนด์ออกแบบโลก เปิดสอนหลักสูตร สาขาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม สาขาสถาปัตยกรรมภายใน ภาคเรียนปกติ 5 ปี ติดตามรายละเอียดได้ทาง www.arch.rmutt.ac.th หรือสอบถามได้ที่ 0 2549 4771
เคยรู้สึกเครียดวิตกกังวล เหมือนว่าความสุขหายไปไหมคะ คุณไม่ใช่คนเดียวค่ะที่รู้สึก คนไทยกว่า 13.4 ล้านคนกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาสุขภาพจิตในชีวิตประจำวัน จากสาเหตุใกล้ตัว ทั้งการเรียน การทำงาน ความคาดหวัง ความกดดัน การเปรียบเทียบสิ่งแวดล้อมรอบตัว หรือแม้แต่สื่อออนไลน์ ตัวการสำคัญที่เราอาจคาดไม่ถึง มาสร้างสุขภาพใจที่ดี ด้วยเกราะป้องกัน เริ่มได้เลยที่ตัวเรา ดูแลร่างกาย พักผ่อนให้เพียงพอ กินอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงอบายมุข ออกกำลังกาย เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบตัว กำหนดเป้าหมายเล็กๆ คิดบวกให้มากๆ และที่สำคัญ อย่าลืมขอบคุณตัวเองกันนะคะ หากบางเรื่องรู้สึกรับมือไม่ไหว มีคนที่พร้อมจะรับฟังค่ะ สายด่วนสุขภาพจิต 1323 ให้คำปรึกษาฟรีตลอด 24 ชั่วโมง และแอปพลิเคชัน DMind DMIND คัดกรองสุขภาพจิตเบื้องต้นด้วยตัวคุณเอง ปัญหาสุขภาพใจไม่ใช่เรื่องไกลตัว ด้วยความห่วงใยจากสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี FM 89.5 MHz
ข่าวสารงานวิจัยช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้นะคะ ราชมงคลธัญบุรีร่วมจัดกิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ภายใต้แนวคิด Next Gen Explorer The Future is Yours จุดประกายความคิดสร้างสรรค์ด้านเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ควบคู่กับการปลูกฝังจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ วันที่ 10 มกราคม 2569 2569 คณาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทร.ธัญบุรีนะคะร่วมกับบริษัท NC Housing จำกัดมหาชนจัดกิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 ภายใต้แนวคิด Next Gen Explorer The Future is Yours มุ่งเน้นการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ด้านเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ค่ะควบคู่กับการปลูกฝังจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่ใกล้เคียงให้เติบโตเป็นกำลังสำคัญของประเทศในอนาคตณ NC Legend Sport and Wellness โครงการบ้านฟ้าปิยภิรมย์ลำลูกกาคลอง 6 โดยได้รับความสนใจจากเด็กเยาวชนและผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากอีกด้วยค่ะ การจัดงานครั้งนี้นะคะได้รับความร่วมมือจากหลากหลายคณะของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะจะได้แก่คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนำโดยศาสตราจารย์ดร.ปิยนันท์ ปานนิ่ม วิภาหัตประธานหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชานวัตกรรมการเรียนรู้และเทคโนโลยีสารสนเทศจัดกิจกรรมในโซนของ Next Gen VR Fun Zone ค่ะเปิดโอกาสให้กับน้องๆได้สัมผัสโลกเสมือนจริงผ่านนวัตกรรมการเรียนรู้แห่งอนาคตเสริมสร้างทักษะและจินตนาการอย่างสร้างสรรค์นั่นเอง คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริชัยเตรียมล้ำเลิศหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์พร้อมทีมนักศึกษาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ร่วมสร้างสีสันในกิจกรรม Power Up Station สถานีเพิ่มพลังถ่ายทอดความรู้ด้านหลักการวิทยาศาสตร์ผ่านกิจกรรมสนุกสนานเข้าใจง่ายเสริมสร้างทักษะการมองเชิงวิทยาศาสตร์ให้กับเยาวชนค่ะ รวมด้วยนะคะคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีกิติศักดิ์วิทยากมลเลิศรองคณบดีได้ร่วมจัดกิจกรรมพิเศษนะคะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการออกแบบการใช้ความคิดสร้างสรรค์และการตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยสะท้อนถึงบทบาทของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะในการบูรณาการองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมเพื่อสร้างโอกาสทางการเรียนรู้และส่งเสริมพัฒนาเยาวชนอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายช่วงนี้กับราชมงคลสุวรรณภูมิกันค่ะคว้ารางวัลเหรียญเงินเวทีนวัตกรรมนานาชาติวันนักประดิษฐ์ 2569 ค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะคะขอแสดงความยินดีกับคณะนักวิจัยที่ได้รับเหรียญรางวัลเหรียญเงินค่ะจากการประกวดและจัดแสดงนวัตกรรมในงานวันนักประดิษฐ์ 2569 Thailand Inventor Day 2026 นะคะจากผลงานวิจัยในเรื่อง Development of an Aircraft Engine Maintenance Forecasting System Using Multi-Agent Reinforcement Learning ค่ะคณะนักวิจัยประกอบด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐนนท์จันทเสรณีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศศิการสุวรรณประทีปผู้ช่วยศาสตราจารย์พัชระกัญจนการและอาจารย์บดินทร์เดชชุมมั่ง อาจารย์ประจำคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ค่ะ ซึ่งผลงานดังกล่าวนี้นะคะได้รับรางวัลจากการประกวดและการจัดแสดงนวัตกรรม สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมนานาชาติ 2026 Bangkok International Intellectual Property Invention Innovation and Technology Exposition หรือ IPITEX 2026 ค่ะ งานดังกล่าวนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดปลดล็อกประเทศไทยด้วยพลังของสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม จัดขึ้นนะคะระหว่างวันที่ 5-9 มกราคม 2569 ค่ะ โดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ณ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กรุงเทพมหานคร ในการนี้นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ ขอแสดงความยินดีกับคณาจารย์ผู้เข้าร่วม ในความสำเร็จครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจะได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ไพฑูรย์จันทเรือง ผู้ช่วยศาสตราจารย์กัลยาณีนิ่มนวล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วราวุฒิศรีสงคราม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธานีมั่นคง ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุทินผงผิว อาจารย์วรุณคำนึง ดร.สิริพันธ์เขียนแก้ว ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิชิต และคณาจารย์จากคณะต่างๆของมหาวิทยาลัย ที่ร่วมสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและนวัตกรรม อันนำมาซึ่งความภาคภูมิใจและชื่อเสียงแก่มหาวิทยาลัยอีกด้วยค่ะ คุณผู้ฟังคะนี่คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดในรอบรั้ว9ราชมงคลของเรานะคะ สามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารรอบรั้วราชมงคลกันได้ใหม่ในสัปดาห์ถัดไปกับที่นี่ RMUT และดิฉันริสายิ้มสิงห์เช่นเคยนะคะ FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะที่นี่ RMUT หมดเวลาลงอีกเช่นเคยสัปดาห์หน้าติดตามกันใหม่นะคะวันนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
วิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง 9 แห่ง เสริมสร้างการรับรู้ นำนวัตกรรม พัฒนาคุณภาพชีวิต
สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ อพวช สนับสนุนองค์ความรู้ที่หลากหลาย นำเสนอ วิทยามินิต 1 นาทีกับสาระวิทยาศาสตร์
รู้ไหมคะว่าโรเซตตาสโตนหรือหินสีดำก้อนหนึ่งจะมีความสำคัญยังไง ย้อนกลับไปปี 1799 กองทัพของนโปเลียนได้ค้นพบศิลาสลักอักษรขนาดใหญ่ที่เมืองโรเซตตาประเทศอียิปต์ ใครจะรู้ว่ามันกลายเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดเผยความลับของอักษรภาพอียิปต์ไฮโรกลิฟที่ไม่มีใครเคยอ่านออกมาก่อน แท่งศิลาโรเซตตานี้ได้จารึกเรื่องราวเดียวกันไว้ถึง 3 ภาษาในก้อนเดียว คือภาษาภาพไฮโรกลิฟ ภาษาเดโมติกที่มีการใช้ในสมัยอียิปต์และภาษากรีกโบราณ ภาษากรีกได้ถูกแปลความหมายออกได้อย่างรวดเร็ว และหลังจากนั้นอีก 20 ปี ฟรองซัวชงโปลิยง นักภาษาศาสตร์ชาวฝรั่งเศสก็ได้ถอดรหัสภาษาภาพไฮโรกลิฟสำเร็จเป็นคนแรก โดยเขาจับคู่และมองเห็นการทับศัพท์ระหว่างภาษากรีกและภาษาภาพของคำว่าทอเลมี ซึ่งเป็นชื่อของคนได้อย่างถูกต้อง และอ่านชื่อผู้ปกครองที่อยู่ในจารึกอื่นๆได้อย่างแม่นยำ การถอดรหัสของชองโปลิยงต้องใช้เวลาอีกกว่า 35 ปี ถึงจะถูกยอมรับ และนั่นทำให้โลกได้เข้าใจวัฒนธรรมและวิทยาการของโลกอียิปต์มากขึ้นแบบก้าวกระโดด